พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับวันนี้นะครับผมก็จะมาคุยทางด้านนะครับผมตราสารนะครับผมซึ่งตราสารชนิดนี้นะครับเราเรียกว่าเช็คนะครับเช็คนะครับ ตามความหมายมาตราที่เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์กำหนดคือหนังสือตราสารซึ่งบุคคลหนึ่งนะครับเรียกว่าผู้สั่งจ่ายนะครับผม สั่งให้บุคคลหนึ่งนะครับใช้เงิน นะครับผม เรียกว่าธนาคารนะครับก็คือการสั่งให้ธนาคารนะครับใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อนะครับทวงถามให้แก่อีกบุคคลหนึ่งนะครับหรือใช้เงินตามคำสั่งของอีกบุคคลหนึ่งก็หมายความว่าการออกตราสารให้มีการชำระเงินโดยการสั่งให้ธนาคารนะครับจ่ายเงินให้แก่บุคคลบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับผมหรือว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผม เรามาดูครับว่าอำนาจของ ธนาคารนะครับตามมาตราที่หนึ่งเอาขออภัยครับตามมาตราที่เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับธนาคารจำต้องใช้เงินตามเช็คแก่ผู้เคยค้ากับ ธนาคารนะครับที่ออกแก่ตนนะครับเว้นแต่ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ อันหมายความว่ายังไงครับตามมาตรานี้ก็หมายความว่าธนาคารไม่มีสิทธิ์ในการจ่ายนะครับตามอนุหนึ่งอนุหนึ่งนะครับไม่มีเงินในบัญชีของผู้เคยค้านั้นเป็นเจ้าหนี้พอที่จะจ่ายเงินตามเช็คนะครับก็คือการไม่มีเงินในบัญชีนะครับผมอนุสองเช็คนั้นยื่น ให้ใช้เงินเมื่อพ้นระยะเวลาหกเดือนนะครับนับตั้งแต่วันออกเช็คนะครับอันหมายความว่าอายุงานขออภัยครับอายุความของ ตั๋วเงินหรือว่าเช็คนะสิ้นสุดลงนะครับผม ภายในพ้นกำหนดหกเดือนนะครับได้มีคำบอกกล่าวว่าเช็คหายหรือถูกลักไปนะครับผมอันนี้ก็จะไปเข้าข่ายนะครับในเรื่องการตั๋วเงินหายหรือถูก อ่าอ่าถูกลักไปนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเรื่องอ่าการที่บุคคลหนึ่งนะครับสั่งให้บุคคลหนึ่งนะครับผม อ่า จ่ายเงินนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเช็คนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่ผมเคยบรรยายไปนะครับว่าเช็คนั้นมีความผิดนะครับผม เกี่ยวกับพรบเช็คนะครับซึ่งนะครับผมมีโทษจำคุกปีหนึ่งนะครับผมแล้ว นะครับผม แต่ทั้งนี้นะครับเป็นอำนาจของศาลแขวงลงโทษจำคุกได้ไม่เกินหกเดือนนะครับผมแต่ศาล นะครับศาลที่พิจารณาเป็นศาลแขวงลงโทษจำคุกได้ไม่เกินหกเดือนคือหมายความว่าการทำความผิดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งใบก็หกเดือนนะครับผมการออกเช็คต้องใช้ความระมัดระวังในการค้าขายนะครับผมว่าออกเช็คก็ พร่ำเพรื่อหรือจำเป็นหรือไม่ครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไปดูคำพิพากษาของศาลของศาลฎีกานะครับ ฎีกาที่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามทับสองห้าสองสี่นะครับที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะครับผม บอกศาลท่านวินิจฉัยดังนี้ครับกรณีที่ผู้สั่งจ่ายเช็คตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่เก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับผม เรามาดูเก้าร้อยเก้าสิบสอง กำหนดว่าหน้าที่อำนาจของธนาคารซึ่งใช้เงินตามเช็ค อันเบิกเงินแก่ตนนั้นท่านว่าสิ้นสุดกรณีนะครับผมมีคำบอกห้ามไม่ให้ใช้เงินนะครับ ห้ามการใช้เงินนะครับ วงเล็บสองรู้อยู่แล้วว่าผู้สั่งจ่ายตายนะครับ วงเล็บสามนะครับรู้ว่านะครับศาลได้มีคำสั่ง รักษาทรัพย์ชั่วคราวหรือมีคำสั่งให้ผู้สั่งจ่ายเป็นบุคคลล้มละลายหรือมีการประกาศล้มละลายตามคำสั่งนั้นอันหมายความว่าการที่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับผม ศาลจึงมีคำสั่งห้ามนะครับธนาคารสั่งจ่ายนะครับเพราะว่าเป็นอำนาจที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะเข้ามาดูแลเหมือนที่ผมได้ให้ความรู้ด้านกฎหมายล้มละลายไปนะครับเราก็มาดูนะครับว่าคำวินิจฉัยนะครับผมของศาลท่านศาลฎีกานะครับพิเคราะห์ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่เก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับผมบัญญัติหน้าที่อำนาจหน้าที่นะครับผมของธนาคารนะครับซึ่งใช้เงินอันเช็คครับอันเกิดจากการเบิกเงินนะครับ อันเป็นอันสิ้นสุดเมื่อรู้ว่าผู้สั่งจ่ายตายนะครับเข้าอะไรนะครับเข้าตามมาตราที่เก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับผมวงเล็บสองนะครับผม โจทก์ในฐานะผู้ทรงนะครับผมเช็คซึ่งทราบอำนาจของธนาคารตามบทบัญญัติดังกล่าวไม่จำต้องนำเช็คพิพาทไปขอรับชำระเงินจากธนาคาร จึงไม่ต้องด้วยนะครับผมบทบัญญัติมาตราที่เก้าร้อยเก้าสิบนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบนะครับ อ่าต้องไม่อ่าไม่เอาขึ้นเงินตามนั้นนะครับเมื่อเมื่ออ่าสอนะครับแชร์อักษรย่อนะครับผม อ่าตายนะครับบรรดาทรัพย์สินทุกอย่างของผู้ตายนะครับตลอดจนถึงสิทธิหน้าที่นะครับผมความรับผิดต่างๆนะครับตามกฎหมายมรดกครับยอมตกทอดแก่ทายาทตามอะไรครับตามมาตราหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้ามาตราหนึ่งพันห้าร้อย อ่าหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้ามาตราที่หนึ่ง อ่าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับผมหนึ่งพันหกร้อยนะครับ จำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกนะครับของสได้รับการบอกกล่าวให้ชำระหนี้ตามเช็คของสเป็นผู้สั่งจ่ายนะให้แก่โจทก์แล้วเพิกเฉยนะครับผม หมายความว่ายังไงครับทรัพย์สินทุกอย่างนะครับรวมทั้งสิทธิและหน้าที่นะครับผมตาม เช็คนะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งนะครับผม ตกแก่ทายาทตามมาตราหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้ามาตราที่ อ่าหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ถือว่ายังไงครับถือว่าสิทธิของโจทก์มูลหนี้ดังกล่าวนะครับได้มีการโต้แย้งเกิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราที่ห้าสิบห้านะครับ จึงทำนะครับโจทก์ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นเงินครับมีสิทธิในการฟ้องให้จำเลยรับผิดได้นะครับผมโดยอาศัยมาตราที่ห้าสิบห้าแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ อันกำหนดนะครับเมื่อมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่งนะครับ หรือว่าบุคคลใดในใช้ใช้สิทธิทางศาลได้นะครับผม จากความรู้ที่ให้ไปนะครับเป็นเรื่องในการที่นะครับมีการออกเช็คแล้วผู้สั่งจ่ายตายนะครับผมธนาคารจึงไม่สามารถจ่ายได้นะครับ โดยอาศัยมาตราที่นะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าร้อยประกอบเก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับผมความรู้ที่ให้ไปนะครับก็เป็นความรู้ในการที่ท่านนะครับ สามารถทราบได้เลยว่าถ้าผู้สั่งจ่ายตายท่านก็มีสิทธิ์ในการทวงถามให้มีการใช้เงินหากไม่มีการใช้เงินนะครับผม ท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการบอกกล่าวแก่ธนาคารท่านสามารถนะครับใช้ อำนาจศาลในการฟ้องร้อง ขออำนาจศาลในการฟ้องร้องบังคับนะครับผมให้จำเลยปฏิบัติตามได้นะครับผม ความรู้ที่ให้ไปไม่เขาเป็นประโยชน์แก่ท่านมากน้อยเพียงใดนะครับหากพูดผิดหรือว่าประการใดก็ขออภัยครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนจริงครับ ทางสภาทนายความนะครับมีมีการจัดหาทนายความ ให้ท่านฟรีครับถ้าท่านนะครับผมไม่ได้รับความเป็นทางไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วยากจนจริงขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมการทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ